คนมันเคยแปดเปอร์เซ็นต์อะนะพี่ มันก็พูดกันยากนะพี่นะ <laughs> Natural Energy สูตร Advanced ขีดเส้นใต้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  พี่จ๊ะโบค่ะ <laughs> วันนี้ทัชจะให้ดู หนึ่งร้อย รีวิวว่าลูกค้าของทัชเนี่ยเขาอะเป็นยังไงกันบ้างทัชก็เลยจะมาให้ดูนะครับว่าในหนึ่งไตรมาสหนึ่งร้อย รีวิวที่ลูกค้าให้กลับมาที่เราทัชจะบอกก่อนนะครับว่าหนึ่งร้อย รีวิวนี้เนี่ยทัชไม่ได้ทำแคมเปญรีวิวหรือว่าสั่งลูกค้าต้องมาส่งรีวิวและทัชจะลดราคาอะไรเลยนะครับนี่ลูกค้าส่งมาด้วยความน่ารักที่สุดเลยทัชและทีมงานต้องขอขอบคุณจากใจจริงที่ส่งมาให้นะครับจะได้เห็นว่าสิ่งที่ทัชตั้งใจทำมาหนึ่งปีเป็นปีจริงๆนะครับเราใส่ใจขนาดไหนนะครับถ้าลูกค้ามาดูย้อนหลังเนี่ยลูกค้าจะเห็นเลยนะครับว่าตัวทัช ทั้งเรียนเองในข้อมูลโภชนาและการออกกำลังทั้งวัดเองเป็นเปอร์เซ็นต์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  ไม่ว่าจะเป็นการวัดส่วนตัวหรือการวัดสารสกัดพร้อมกับหาว่าตัวไหนที่มันจะเป็นตัวใหม่ๆออกมาให้ลูกค้าแบบรู้สึกว้าวว้าวว้าว
ว้าวว้าวว้าว
วันนี้ทัชจะให้ดูหนึ่งร้อยรีวิวตั้งแต่นี่สมัยทัชบวมๆเลยครับเนี่ยครับจะเป็นแบบนี้ fat ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ของทัชตอนนี้น้ำหนักทัชอยู่ที่แปดสิบกิโลแต่แขนเล็กนะครับเห็นไหมเขาเรียกว่าอ้วนซ่อนรูปนี่ถ้าดูฝั่งข้างบนน่ะจะดูไม่ค่อยรู้ว่าอ้วนมากเห็นไหมครับว่าโครงหน้าเนี่ยอ้วนมากบวมมากดูที่แก้มทัชดิมันบวมเป็นไขมันมาเลยมันดูยังไงก็รู้ว่าเป็นคนอ้วนดูข้างๆนะครับไขมันที่ลดยากที่สุดของทัชเนี่ยจะบวมไขมันช่วงล่างแต่ละคนกรรมพันธุ์ออกมาไม่เหมือนกันนะครับบางคนไปบวมช่วงข้างบนบวมช่วงแขนบวมช่วงหน้าบวมช่วงปีกของทัชจะเน้นบวมช่วงล่างขาเนี่ยหนีบกันแบบเดินกันบุ๊บปั๊บบุ๊บปั๊บบุ๊บปั๊บ เลยนะครับแต่ว่าซิกแพคไลน์ยังมีอยู่นะครับเพราะเป็นคนเคยออกกำลังกายอยู่แล้วเป็นแค่ซิกแพคอยู่แค่สองก้อนบนอันนี้ตอน fat fat ทาร์สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์นะครับโครงหน้าลงมานิดนึงนี่พอเหลือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ปุ๊บเออมันก็เลยเริ่มพอเห็นมากขึ้นแขนเนี่ยก็ยังเล็กอยู่นะครับยังไม่ใหญ่ อันนี้ตอนอยู่กี่เปอร์เซ็นต์นี่ สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับตอน สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ความบวมมันก็จะแบบเบาลงเบาบางลงอันนี้บางคนพอใจแล้วในระดับเท่านี้กับดูตอนนี้ พี่จ๊ะโบค่ะ แต่วันนี้ท่านอยู่ที่ แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วมันก็เข้าโควิดก็ไปออกกำลังกายไม่ได้ไปอะไรไม่ได้เลยนะครับวันนี้น่าจะอยู่ที่สักประมาณสิบเปอร์เซ็นต์มั้งมันอาจจะสวิงขึ้นมานิดนึงเดี๋ยวท้าให้ดูนะครับว่าตอนนี้ครับเป็นยังไงนี่ครับ คนมันเคย แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะพี่มันก็พูดกันยากนะพี่นะ <laughs> ถ้าดูดีๆอ่ะเป็นแบบส่วนสูงทานอายุทานเบอร์โทรทานหมดเลยก็เลยกล้าคุยย้อนหลังว่าของฉันจริงๆฉันไม่ได้แบบว่ามายกของตอนฉันผอมแล้วแล้วมาบอกว่ากินตัวนี้สิแล้วก็เอารูป before สมัยล้านพ้น
ล้านโคน
ล้านพ้นมา <laughs> ฉันใช้ของมาตั้งแต่สมัยร้านโพนเนี่ยสมัยนี้ฉันก็เริ่มใช้ของแล้ว วันนี้มาดูรีวิวลูกค้าดีกว่าครับร้อยรีวิวว่าลูกค้าของทาร์ตเนี่ยเขาอะเป็นยังไงกันบ้าง ส่วนใหญ่เนี่ยไปลองกัน week สอง week นะครับก็ส่งรีวิวกลับมาให้แล้วนะครับอ่านี่พี่แวนนะครับซื้อไปใช้เขาก็บอกว่าพี่แวนเนี่ย obese หน่อย คืออ้วนแบบเป็นภาวะโรคอ้วนหน่อยนะครับเขาไปใช้แล้วเขาก็บอกว่าเออพี่ไม่ค่อยออกกำลังกายแต่พี่รู้สึกว่าพี่คล่องตัวเบาตัวเขาไปใช้เขาชอบเรื่องเนี่ยเขาบอกเขาชอบเรื่องนี้ ส่วนใหญ่ของทาร์ตคือมันจะเคลียร์ระบบขยะข้างในที่เป็นไขมันหรือแบบ visceral fat อะไรเงี้ยมันจะเคลียร์ได้ด้วยนะครับ คนที่ไม่ได้ออกกำลังกายก็จะแบบรู้สึกเบาตัว ของกินไม่ยากนะ รสชาติเหมือนยาจีนนะ นี่ทำเก่งมากครับจะบอกก่อนนะครับ <laughs> นี่ต่อไปนะครับ คนนี้ก่อนกินน้ำหนักอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด กินได้สองวัน ลดไปหนึ่งกิโลอีกกับอีกหนึ่งขีดครับตอนนี้ ห้าสิบหกจุดหก ถ้าคนที่กินสองวันแล้วลดเป็นโลขนาดเนี้ย ท่านมองว่าเขาคงระบบภายในเขาคงจะหนักมากจริงๆ เพราะว่ามันจะเป็นการเคลียร์แลนเลอร์บิ๊กใหญ่นะครับ คือถ้าเป็นคนที่แบบออกกำลังกายอยู่แล้วมันจะไม่ลดเป็นโลขนาดนี้นะครับ อันนี้ลดเป็นโลดิต้องเป็นคนที่แบบของสะสมมันเยอะมาก
เยอะมาก
มันเยอะมากนะครับ ถึงจะขนาดนี้นะครับ ของทาร์ผู้สูงอายุทานทาแนะนำมากเลยนะ โดยเฉพาะคนเป็นแบบความดันหรือไขมันในหลอดเลือดอ่ะ มันบางลงเร็วมากนะครับ แล้วแบบไม่ทำลายหลอดเลือด อ่านี่ของคนนี้นะครับ น้ำหนักเขาไม่ลดนี่เห็นไหมบางคนเขาจะมาบอกเลย น้ำหนักเขาไม่ลดแต่สัดส่วนเขาลงค่ะดีใจมาก คือบางคนอ่ะเขายังชั่งน้ำหนักอยู่เขายังชั่ง fat ไม่เป็นนะครับ แบบนี้ถ้าสัดส่วนลงอะท้าคิดว่า fat เขาคงลงแล้วแหละ แต่คือน้ำหนักเขาไม่ลงลดคุณภาพแบบเนี้ยชอบ โรงงาน โรงงานรักฉันโรงงานแบบโรงงานเรื่อง packaging นะครับ รักฉันเออไปเห็นโฆษณาแล้วซื้อของเขาก็บอกพี่ลองทำไปกล่องหนึ่งเขาซื้อบน ad เขาบอกชอบมากกันน้องทอด <laughs> ขายหมดเลยหน้าหลังอันเดียวไม่ใช่ลูกค้าโรงงงโรงงานฟาร์มนั่นนี่นู่น คือทาร์แบบเป็นแบบทีม คือทาร์มีหลายทีมมากเลยนะครับเออแล้วเขาก็เห็นว่าเฮ้ยทำไมน้องทาร์ทำไมมันทำเป็นกิจเป็นจ่าก็เนี่ยพอเขามาดูก็แบบเออนางแบบว่าทำเป็นกิจเป็นจ่าจริงนะครับว่าเออของดีไหมสารสกัดเป็นไงอย่างเงี้ย ก็เลยแบบค่อนข้างมั่นใจเพราะว่าถนัดนะครับ รบกวนถามนิดนึงว่าชาตัวนี้ทำให้นอนไม่หลับไหมเดี๋ยวนี้คนเริ่มนอนไม่หลับกันเยอะนะครับเพราะว่าเป็นซึมเศร้ากันบ้างโรคเครียดกันบ้างซึ่งเราไม่ได้ช่วยเรื่องนั้นนะครับเปอร์เซ็นต์คาเฟอีนของเราเนี่ยต่ำมาก
ต่ำมาก
ต่ำมากต่ำจนเรียกว่าไม่มีก็ได้นะครับก็ลูกค้ากลับมาก็เลยบอกว่าทานซองแรกหลับปุ๋ยเลยค่ะเออ อันนี้ลูกค้าส่วนใหญ่นี่คนนี้เขาส่งรูปมาให้เลยขอบคุณมากนะครับพี่ถ้าอยากจะบอกว่าคุณนายคนนี้คนที่มีลักษณะแบบนี้ครับถ้าค่อนข้างที่อยากจะเชิญชวนมาใช้น้องไฟเขียวนะครับเพราะว่าลักษณะแบบนี้คือยังไงจะมีอายุประมาณนึงหน่อยครับสี่สิบขึ้นอย่างเงี้ยแล้วคือเขาว่ามีการแบบสะสมไขมันที่เป็นขยะเก่าๆเยอะแล้วไม่เคยได้เคลียร์เลยนะครับแล้วพอเขาได้ใช้อ่ะเขาบอกว่าเออพี่รู้สึกเบาตัวคือมันเบาตัวไขมันแย่ๆมันออกเงี้ยตามหลอดเลือดมันออกแล้วไขมันตามอย่างเงี้ยเขาจะเบาตัวแล้วเขาบอกสัดส่วนเขาลงมา ลงมากพี่ลงมากคนนี้ไม่ได้ถ่ายชุดออกกำลังกายเลยยังไม่เห็นสัดส่วนชัดแต่คือเขาส่งมาให้เองนะ นี่ข้อความที่เขาพิมพ์มานะก็ขอบคุณมากนะครับพี่ใครที่มีอายุหน่อยนะครับอยากลดน้ำหนักก็ของท้าเป็นตัว support นะครับพี่ดูแลเรื่องออกกำลังกายกินอาหารของพี่อยู่แล้ว แต่ถ้าอยากได้ตัว support เพิ่มขึ้นเออมีตัวไหนแบบว่าช่วยเปิดระบบ flow ให้มัน flow ขึ้นกว่านี้ได้อีกพี่จะได้ออกกำลังกายเห็นผลกว่าเดิมนี่เอาไปใช้นะครับ คนที่ทานตอนฟิตเนสดีมากใครที่เข้าฟิตเนสแล้วใช้ของทา I would say he gonna love that girl <laughs> มันจะไม่เหมือน บี ซี เอ เอ ไม่เหมือน L-carnitine เพราะของเราคือ natural energy ที่พรีเมียมที่พรีเมียม
พรีเมียมเกรด
ถามว่า บี ซี เอ เอ กับน้องไฟเขียวใครชนะ ถ้าจะบอกว่าชนะทั้งคู่ พี่ได้ผลพลังขึ้นทั้งคู่ แต่คือมันจะมีบางคนที่มันชอบไม่เหมือนกันเนี่ยหรอกไหมคือคนอยากกิน energy อ่ะมันจะกินแบบไหนก็ได้เออแต่คือแบบใครจะกินแบบไหนแล้วรู้สึกตัวเองแบบเอ้ยชอบกินแนวแบบนี้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยของท้ายก็เลยบอกว่ามันก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งเป็น natural energy นะครับเนี่ยเนี่ย นี่บางคนก็จะบอกว่ากระซิบว่าหุ่นเปลี่ยนจนคนทักคือคนมันมี energy เยอะขึ้นอ่ะมันอยากใช้พลังเยอะขึ้นอยู่แล้วนะครับเขายิมมาปีหนึ่งเขาบอกว่าคนทักเยอะมากค่ะแม่ <laughs> นี่คนนี้มาสั่งสามสั่งน้องไฟเขียวเพิ่มอีกสามกล่องกินแล้วรู้สึกดีมากอันนี้นะครับก็ให้ดูมีลูกค้าซ้ำนะครับมีลูกค้าซ้ำเยอะเลยนะครับ คนนี้สั่งจะมาขายอ่ะมาขายกับฉันเป็นร้อยแล้วนะตอนนี้สองสามร้อยกล่องอะนะเขาบอกว่าหยุดกินแล้วไม่เพลียนะเขาอยาก test ไงแล้วนางก็แบบไปซื้อคอร์สออนไลน์มาแล้วเขาให้เทรนเนอร์วิเคราะห์ให้เขาบอกว่ากล้ามเนื้อขึ้นมาเฉยเลยเล่าให้ฟัง คือบางคนนะกินเวย์โปรตีนอยู่แล้วกินไก่ปั่นอยู่แล้วแล้วพวกนี้มันสร้างกล้ามเนื้อใช่ไหมแต่เขากินอยู่แล้วเขารู้สึกกล้ามไม่ขึ้นเพราะไขมันไปอุดตันระบบดูดซึมอยู่ พอกินเสร็จปุ๊บเนี่ยมันไปล้างระบบที่มันอุดตันอะออกเสร็จปุ๊บเนี่ยกินเหมือนเดิมกินไก่ปั่นอะไรอย่างงี้เหมือนเดิมมันซึมเห็นกว่า นี่นะครับร้อยรีวิวทักก็จะมาบอกว่าเนี่ยคือมาเยอะมากนี่เริ่มไปดังใน Twitter แล้วครับนี่นี่บางคนนะ so sexy come to see me เนี่ยวัดเป็นจริงเป็นจังเลยนะ fat เขา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ ยี่สิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ภายในการดูแลที่แบบสบายๆนะครับเขาบอกว่าดีเขาบอก fat ลงพึบพับเลยคนเนี้ยเขาวัดมาเป็นกิจจะเลยนะ ลงด้วยตัวเลข fat หน้าเครื่องไม่ได้จินตนาการ บางคนก็มาเมนในโฆษณาเลยค่ะแม่ เดี๋ยวไว้บอกว่ามีเวลาจะแบบทำแคมเปญรีวิวนะครับ เยอะมากเป็นร้อยเลยครับทั้ง ไอ จี Twitter คือถ้าอยากจะบอกว่า ถ้าตั้งใจทำเรื่องนี้จริงจังมากเลยครับวันนี้ก็มาให้ดูว่าใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องออกกำลังกายแล้วสัดส่วนแบบไม่ชัดมากท้าก็เลยมองว่ามาแก้ให้ต้นตอกันต้นตอของมันก็คือว่าระบบที่มันเป็น fat ที่มันไปอุดอยู่หลายที่อ่ะมาเคลียร์กันและตัวนี้เป็น natural นะครับเคลียร์ดีมากนะครับและตัวพรีเมียมด้วยของท้าพรีเมียมนะครับถ้าคุณจะซื้อตัวอื่นที่ราคาถูกกว่าแต่คือไม่ได้ทำ formation ออกมาของท้าเป็น formation เลยนะครับในการ lean จดสิทธิบัตรแล้วด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยอยากให้ใช้กันจริงๆนะครับ น้องไฟเขียวครับใครที่มีไขมันใหม่ไขมันเก่าไขมันดื้อไขมันสะสมออกกำลังกายมานานเกินหกเดือนแล้วไขมันยังไม่ลงสักทีนะครับลองนี่เลยครับลีนมิกชะชาเยบามาเตสูตร advance ขีดเส้นใต้ท่านใต้ชนะชนะใต้ว่า advance นะครับผสมสูตรเพิ่มที่ต้องใช้สมองของคนทำอ่ะถึงจะเคลียร์ได้หมดครบซื้อหนึ่งกล่องคุณภาพดีกว่าซื้อหลายกล่องแล้วคือแบบยาวนานเอาคุ้มค่าอย่าสับแต่ถูกนะครับตัวนี้ advance ครับถ้าของทำแพงตรงไหนถามหน่อยสิบสี่ซองห้าร้อยสี่สิบเก้าไม่แพงนะคิดว่าแพงหรอ